ชวนหลีกภัยสายตรงถึงดอนประธานสหรัฐขอวัคซีน 50 ล้านโดส นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าตนได้โทรศัพท์หานายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศว่ามีเพื่อนที่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาส่งข้อมูลมาบอกว่าทำไมไม่ประสานติดต่อขอวัคซีนจากอเมริกาเนื่องจากเขามีวัคซีนเหลืออยู่ 50 ล้านโดสซึ่งนายดอนระบุว่าทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังดำเนินการอยู่แต่ว่ายังไม่เกิดผลจริงจังดังนั้นจึงได้บอกไปว่ามันมีช่องทางไหนที่สามารถช่วยกันเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นและความปลอดภัยของประชาชนความเป็นความตายของชาวบ้านหนึ่งชีวิตมีความหมายจะมีทางไหนที่เราป้องกันเขาได้ก็ต้องพยายามทำเช่นเดียวกันกับสสทุกจังหวัดที่กำลังช่วยกันเต็มที่เพื่อลดภาระแพทย์พยาบาลซึ่งตนยังยืนยันว่าเราต้องรณรงค์เคี่ยวเข็ญขอความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัยเพราะตรงนี้ราคาถูกที่สุดนายชวนกล่าวว่าเท่าที่ติดตามดูในต่างจังหวัดยังพบว่ามีการแอบเล่นการพนันมีบ่อนการพนันดังนั้นต้องพึ่งท้องถิ่นทั้งนายกอบจ.นายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งต่างคนต่างรู้ปัญหาในพื้นที่ของตัวเองดีว่ามีอะไรซึ่งท่านเหล่านี้เคยร่วมมือกันตอนเกิดโควิด -19 ใหม่ๆจนทำให้เกิดความสำเร็จดังนั้นต้องพึ่งพาอาศัยท้องถิ่นกันมากอย่างน้อยแม้ไม่สามารถขจัดได้แต่ก็ช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ในขณะเดียวกันในเรือนจำต้องคุมเข้มจริงๆเพราะถ้าติดเพียงหนึ่งคนก็จะติดทั้งหมดเลยถ้าหากเราคุมได้จริงๆเรือนจำที่มีคนอยู่เป็นพันๆคนก็จะปลอดภัยอย่างเช่นกรณีเรือนจำจังหวัดตรังตนได้บอกว่าที่เรือนจำจังหวัดตรังป้องกันให้ได้ 1,000% เพื่อความปลอดภัยและมีช่วงหนึ่งที่จังหวัดตรังตัวเลขสูงที่สุดในภาคใต้เนื่องมาจากโรงงานผลิตถุงมือยางแต่ขณะนี้มีการตรวจเข้มทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่มีใครอยากติดเชื้อแต่การมองข้ามความระมัดระวังทำให้มีปัญหาตามมาดังนั้นผมจึงขอถือโอกาสนี้ขอประชาชนผู้นำท้องถิ่นสื่อมวลชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพน้อยกว่าต่างจังหวัดแล้วซึ่งอยากให้ต่างจังหวัดพยายามคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นตัวเลขที่ต่างจังหวัดจะกลายเป็นตัวเลขที่เป็นปัญหากับบ้านเมืองนายชวนกล่าวนายชวนยังกล่าวถึงการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่าเบื้องต้นได้หารือกับทางสภาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมารวมทั้งนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภาว่าจะงดการประชุมสภาในสัปดาห์นี้ออกไปก่อนรวมถึงสัปดาห์หน้าวันที่ 4 วันที่ 5 สิงหาคมนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังมีความรุนแรงอยู่ นอกจากนี้ตนได้มีการหารือกับนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ก็เห็นตรงกันว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนการประชุมออกไปก่อน ส่วนสัปดาห์ถัดไปวันที่ 11-12 สิงหาคม ก็จะขอทบทวนดูก่อนอีกครั้ง เนื่องจากวันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันหยุดราชการ ทำให้เหลือการประชุมเพียงวันเดียว ซึ่งสถานการณ์เรียบร้อยก็จะสามารถเปิดประชุมได้แม้จะเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com